สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการศึกษาในรอบสัปดาห์นะคะ กับคุณกิติพันธ์นาคมงคลและดิฉันพาฝันปิ่นทองค่ะ
เริ่มต้นสรุปข่าวแรกในวันนี้เลยนะครับ สำนักรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีมติโยกย้ายข้าราชการครับของกระทรวงศึกษาธิการระดับ สี่สิบเอ็ด นะครับจำนวน สาม ตำแหน่งด้วยกันครับนายจตุรนต์ฉายแสงครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับก็ได้แถลงถึงผลการ มติของคณะรัฐมนตรีนะครับในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งของข้าราชการระดับ สี่สิบเอ็ด ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งมาจากกระทรวงศึกษาธิการ สอง ตำแหน่งแล้วก็จากกพรอีกหนึ่งตำแหน่งครับก็คือนายอภิชาติจีรวุฒินะครับจากเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับไปดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสองนางสุทธศรีวงศ์สมานครับจากรองเลขาธิการสภาการศึกษาไปดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงศึกษาธิการและก็นายทศพรสิริสัมพันธ์นะครับจากเลขาธิการคณะกรรมการการพัฒนาระบบราชการมาเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับมองว่าการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงในครั้งนี้ทุกตำแหน่งล้วนมีแต่ความสำคัญในการบริหารงานของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งผู้ที่เข้ารับตำแหน่งนะครับก็มีความรู้ความสามารถทุกคนครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะครับได้เยี่ยมบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับบาดเจ็บครับจากเหตุการณ์ความไม่สงบ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อร่วมประชุมปฏิบัติการ หก องค์กรเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งภายหลังการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของนายยากบไรมณีอิหม่ามมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีซึ่งถูกผู้ร้ายรอบยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นห่วงแห่งการถือศีลอดและอยู่ในห่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนประจำปีนี้ จากนั้นได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลปัตตานีเพื่อเยี่ยมนายสถิตอินทศิริครูโรงเรียนบ้านแขนเท้าตำบลเกาะจันทร์อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีซึ่งถูกยิงที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายและแขนขวาหักระหว่างขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังเลิกเรียนและนางขวัญกลมสิทธิเชนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบูดลอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีที่ถูกสะเก็ดระเบิดระหว่างนั่งรับประทานอาหารที่ร้านอาหาร ทางด้านนายบุญสมทองศรีพรายประธานสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้หารือร่วมกับประธานสมาพันธ์ครูปัตตานียะลานาราธิวาสผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาปัตตานีตลอดจนผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่เตรียมก่อตั้งศูนย์ประสานงานและเยียวยาครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยเหลือเยียวยาเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครูและครอบครัวของครูที่ได้รับผลกระทบครับ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดประชุมสัมมนาปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบนะคะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารระดับสูงเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งร้อย คนเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์และวิทยาศาสตร์ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาศึกษานิเทศผู้บริหารสถานศึกษาครูนักวิชาการและเครือข่ายผู้ปกครองเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการสัมมนาเพื่อการปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการให้มีการเร่งปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถทั้งการอ่านเขียนคิดและวิเคราะห์รวมทั้งเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องมีความเชื่อมโยงตั้งแต่หลักสูตรการเรียนการสอนการพัฒนาครูพัฒนาระบบทดสอบการวัดผลและประเมินผลที่ได้มาตรฐานตลอดจนระบบคัดเลือกบุคลากรให้เข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาโดยในที่ประชุมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหลายประเด็นคือเช่นเลื่อนระดับผลการประเมินการทดสอบปิซ่าการพัฒนาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ซึ่งความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์นั้นจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนทั้งระบบเชื่อมโยงสู่การปรับหลักสูตรการทดสอบประเมินผลที่สอดคล้องกันโดยในที่ประชุมเห็นพ้องกับการเน้นทักษะทั้งสามด้านคือทักษะการคิดวิเคราะห์ทักษะด้านภาษาทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศและคณิตศาสตร์เพราะเป็นทักษะพื้นฐานที่มีความจำเป็นและเป็นวิชาพื้นฐานสำหรับการประเมินปิซ่าเด็กไทยถือว่ามีปัญหาในเรื่องของภาษาไทยและยังมีเด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ควรเน้นให้เด็กอ่านออกเขียนได้ก่อนเพราะภาษาถือเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดวิเคราะห์เด็กจะต้องอ่านออกเขียนได้ทำให้เกิดความเข้าใจเกิดการพัฒนากระบวนการทางความคิดและเป็นพื้นฐานในการเรียนวิชาอื่นๆอีกต่อไป นอกจากนี้ยังได้หารือกันในเรื่องของการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาต้องปรับให้เป็นระบบที่มีหลักประกันว่าจะสามารถคัดเลือกเด็กที่มีคุณภาพและสามารถเรียนได้จริงซึ่งการสอบจะต้องมีความเท่าเทียมและที่สำคัญจะต้องไม่กระทบต่อการปฏิรูปการศึกษาในภาพรวมซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะต้องปรับเปลี่ยนระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในครั้งนี้ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนหากไม่เปลี่ยนจะเกิดความเสียหายและเชื่อว่าผู้เกี่ยวข้องจะหารือและมีข้อสรุปออกมาได้แต่จะไม่เปลี่ยนในทันทีเพราะว่านักเรียนจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวคาดว่าหากเปลี่ยนแปลงก็จะแจ้งให้นักเรียนได้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อยสามปี องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะจัดโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมจีนร่วมกับมหาวิทยาลัยเฉินตูและนำนักศึกษาจีนเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้โอวาทแก่คณะนักเรียนจีนในโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมจีนเนื่องในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลโดยโครงการนี้จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทั้งนี้มหาวิทยาลัยเฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนได้ส่งนักศึกษามาฝึกสอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษรวมทั้งแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในโรงเรียนจังหวัดเชียงใหม่โดยรุ่นที่หนึ่งจะจัดให้เฉพาะโรงเรียนในสังกัดเชียงใหม่เท่านั้นต่อมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ตระหนักถึงคุณภาพของนักเรียนทุกคนในจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะโรงเรียนที่ขาดโอกาสขาดแคลนครูขาดแคลนงบประมาณจึงได้ประสานกับมหาวิทยาลัยเฉิงตูขอรับนักศึกษาเพิ่มและมีโรงเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากจึงได้ขยายโครงการไปทั่วจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันเป็นนักศึกษารุ่นที่ห้ามีจำนวนนักศึกษากว่า เก้าสิบเก้า คน สี่สิบเก้า โรงเรียนโดยในรุ่นนี้ได้ฝึกสอนตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนและจะเดินทางกลับประเทศจีนในวันที่หนึ่งตุลาคม องค์การบริหารส่วนตำบลจึงได้ตระหนักถึงความร่วมมืออันดียิ่งทางการศึกษาระหว่างทั้งสองประเทศจึงอยากให้นักศึกษาดังกล่าวได้เรียนรู้ประสบการณ์สิ่งใหม่ๆในสังคมไทยได้แลกเปลี่ยนภาษาความรู้และวัฒนธรรมให้กว้างยิ่งขึ้นโดยมีการจัดทัศนศึกษาสถานที่สำคัญในประเทศไทยเช่นวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้นกว่า สองร้อย คนซึ่งจะศึกษาดูงานในวันที่ ยี่สิบ สิงหาถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับจึงได้จัดงานอาชีวะสร้างชาติ Empowering Thailand ขึ้นครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานเปิดงานอาชีวะสร้างชาติ Empowering Thailand ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ หก รอบ โดยนำผลงานของนักศึกษาและสถานศึกษาที่ ในสังกัดทั่วประเทศนะครับมาจัดแสดงและจัดจำหน่ายแก่ประชาชน ในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้เกียรติมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่สถานศึกษาและสถานประกอบการที่จัดการศึกษาระบบทวิภาคีระดับ ห้า ดาวจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง และสถานศึกษาจำนวน สาม แห่งที่จัดการศึกษาได้สอดคล้องกับอัตลักษณ์และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้เยี่ยมชมผลงานของนักศึกษา นิทรรศการความก้าวหน้าในการจัดการเรียนการสอนของหน่วยงานต่างๆ นวัตกรรม โครงการวิทยาศาสตร์และสิ่งประดิษฐ์อาชีวศึกษา การฝึกอบรม หนึ่งร้อยแปด อาชีพ บริการอาชีวะซ่อมได้ของศูนย์ Fix It Center ซุ้มเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย และนิทรรศการพระราชกรณียกิจ และโครงการพระราชดำริ ผลงานด้านหัตถศิลป์ในชื่อทีมงานว่ากลีบผกาการทีวิถีไทย ซึ่งภายในงานนะครับก็จะมีการสาธิตและก็โชว์ฝีมือของนักศึกษาในการประดิษฐ์งานดอกไม้ ใบตอง งานปั้น งานแกะสลักเทียน หัตถลีลาผ้าไทย ซึ่งเป็นศิลปะโดดเด่นเฉพาะถิ่นแสดงถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีไทย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานเปิดพิธีปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครับของกลุ่มเยาวชนในสถานศึกษาที่วิทยาลัยหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวในพิธีเปิดปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเยาวชนกลุ่มเสี่ยงในสถานศึกษาว่าตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเยาวชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในสถานศึกษารัฐบาลให้ความสำคัญและกำหนดปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติเพราะยาเสพติดมีผลกระทบต่อคุณภาพของประชาชนและเป็นบ่อเกิดแห่งปัญหาต่างๆตามมาจำเป็นอย่างยิ่งที่ภาครัฐและเอกชนต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้ ในส่วนของสถานศึกษานั้นผู้บริหารและบุคลากรจะต้องมีมาตรการและวิธีการป้องกันอย่างจริงจังซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำแผนปฏิบัติการพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติดภายใต้สามยุทธศาสตร์ก็คือสร้างสรรค์ขอไปครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติดเสริมสร้างเครือข่ายพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดในสถานศึกษาและเสริมสร้างจิตอาสาและพัฒนาคุณภาพโดยมีกลยุทธ์สี่ต้องสองไม่ก็คือหนึ่งสถานศึกษาต้องมีกลยุทธ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหายาเสพติดและบริบทพื้นที่ สอง สถานศึกษาจะต้องมีแผนงานยาเสพติดในสถานศึกษาที่ชัดเจน สาม สถานศึกษาต้องพัฒนาระบบงานรับรองยุทธศาสตร์สี่ระดับก็คือป้องกันเฝ้าระวังดูแลช่วยเหลือและบริหารจัดการและสี่สถานศึกษาจะต้องมีการช่วยทำงานระหว่างนักเรียนครูผู้ปกครองรวมถึงชุมชนครับส่วนสองไม่นะครับก็คือสถานศึกษาไม่ปกปิดข้อมูลกลุ่มเสี่ยงกลุ่มติดและกลุ่มค้ายาเสพติดและไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษานะครับ และต้องนำไปบำบัดรักษาและให้กลับมาเรียน ในการนี้ได้มีการดำเนินการตรวจปัสสาวะเยาวชนในสถานศึกษาเพื่อหาสารเสพติดครับ ซึ่งก็พบว่ามีเยาวชนที่มีฉี่สีม่วงจำนวนหนึ่ง ซึ่งสถานศึกษาจะดำเนินดำเนินการหาสาเหตุว่าจากสารประเภทใด หากตรวจแล้วพบว่าเป็นสารที่เกิดจากสารเสพติดก็จะนำสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูให้สามารถกลับมาเรียนได้ครับ
สสคจับมือกับมูลนิธิร่มฉัตรนะคะเปิดศูนย์ศึกษาอาเซียนภาคกลางจังหวัดสมุทรสาครโดยการนำบวรโมเดลมาขยายผลสู่ชุมชนโดยการดึงเยาวชนผู้ประกอบการในท้องถิ่นเข้ามาศึกษาเรียนรู้ภาษาพม่าเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะ นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานเปิดศูนย์ศึกษาอาเซียนภาคกลางจังหวัดสมุทรสาครและโครงการขยายผลชุมชนต้นแบบและการสื่อสารการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้หรือสสค มูลนิธิร่มฉัตรและโรงเรียนเอกชัยจังหวัดสมุทรสาครโดยในพิธีเปิดนั้นมีนายจุลภักษ์แสงจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ให้เกียรติเป็นประธานต้อนรับนะคะและมีผู้มีเกียรติผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานจากนั้นดร.อุบลเล่นวารีที่ปรึกษาโครงการได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งศูนย์ศึกษาอาเซียนภาคกลางจังหวัดสมุทรสาครและการดำเนินตามโครงการขยายผลชุมชนต้นแบบวัดไตรมิตรนอกจากนี้ยังมีดร.สมชัยชวริตธาดาผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชัยนายพิสุทธิ์วีรจิตผู้อำนวยการสำนักงานเขตการศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครและผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนตลอดจนคณะครูอาจารย์พ่อแม่ผู้ปกครองและนักเรียนมาร่วมในพิธีเปิดเป็นจำนวนมากจากนั้นนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็ได้ร่วมกันกดปุ่มเปิดแปเปิดแพรคลุมป้ายและตัดริบบิ้นเปิดศูนย์ศึกษาอาเซียนพร้อมกับเยี่ยมชมนิทรรศการภายในโดยมีตัวแทนนักเรียนคอยกล่าวต้อนรับเป็นภาษาทั้งสิบประเทศคือไทยลาวกัมพูชาเวียดนามพม่าสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียและบรูไนนอกจากนี้บริเวณลานกิจกรรมด้านนอกก็ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการความรู้และผลงานของนักเรียนอีกด้วย สำหรับการจัดตั้งศูนย์ศึกษาอาเซียนแห่งแรกนำร่องของภาคกลางจังหวัดสมุทรสาครที่โรงเรียนเอกชัยนั้นก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนและชุมชนในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกทั้งยังเพื่อเป็นการขยายผลการดำเนินงานและความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับชุมชนชุมชนต้นแบบวัดไตรมิตรออกไปสู่ระดับภูมิภาคเพื่อกระตุ้นให้ชุมชนเกิดการตื่นตัวในเรื่องของ เอ อี ซี ส่วนสาเหตุที่เลือกจังหวัดสมุทรสาครก็เนื่องจากว่าเป็นจังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวอยู่มากจึงทำให้มีความหลากหลายทั้งทางด้านภาษาและสัญชาติของผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยจึงมีความเหมาะสมที่จะเป็นภาพจำลองชุมชนอาเซียนในอนาคตอย่างแท้จริง ด้านนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีบอกว่าการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นเรื่องภาษาถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากยิ่งเราได้รู้ภาษาได้มากมายหลากหลายเท่าไหร่ก็จะทำให้เราได้เปรียบทั้งทางด้านของธุรกิจการค้าเศรษฐกิจและการปรับตัวที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นซึ่งถ้าคนไทยมีความฝักใฝ่ที่จะเรียนรู้และศึกษาเกี่ยวกับภาษาในประเทศอาเซียนแล้วก็จะทำให้ศักยภาพของคนไทยนั้นเกิดการได้เปรียบในทุกๆด้านอย่างแน่นอน ด้านดรสมชัยชวริตธาดาผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชัยจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวถึงการเปิดศูนย์ศึกษาอาเซียนภาคกลางและประโยชน์ของการเรียนรู้ภาษาพม่าว่าได้ก่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนและทัศนคติที่ดีของชุมชนที่มีต่อภาษาและแรงงานชาวพม่าโดยชุมชนสามารถใช้ภาษาพม่าเพื่อการสื่อสารได้ในเบื้องต้นซึ่งส่งผลให้ชุมชนกับชาวพม่าสามารถอยู่ร่วมกันได้ดีขึ้นและจะช่วยทำให้ชุมชนในพื้นที่เกิดความตื่นตัวในการที่จะเตรียมรองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ศูนย์ศึกษาอาเซียนที่ภาคใต้ที่จังหวัดระนองนะคะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและประชาชนเข้าไปได้เรียนรู้ภาษาอาเซียนอย่างน้อยกว่าหนึ่งภาษาค่ะ ดรพวงเพชรชุนละเอียดผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในการเปิดศูนย์อาเซียนศึกษาภาคใต้ที่จังหวัดระนองโดยเป็นความร่วมมือของสำนักงานกศน.กับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีโดยจัดตั้งศูนย์อาเซียนศึกษาขึ้นให้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนภาษาให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและประชาชนทั่วไปให้ได้รับพัฒนาภาษาอาเซียนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถสตรีด้านภาษาอาเซียนอย่างน้อยหนึ่งภาษาและเพิ่มศักยภาพการติดต่อสื่อสารระหว่างกันในประชาคมอาเซียนตลอดจนมีความรู้ความเข้าใจทางด้านวัฒนธรรมและประเพณีของประเทศสมาชิกอาเซียนโดยมองว่าทักษะการใช้ภาษาอาเซียนถือเป็นสิ่งที่สำคัญกับการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมและเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศอาเซียน ทางด้านนายประเสริฐบุญเลืองเลขาธิการกศน.ได้กล่าวว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางสำนักงานกศน.ได้จัดตั้งศูนย์อาเซียนศึกษาจำนวน ยี่สิบหก แห่งทั่วประเทศโดยการนำร่อง สิบหก ศูนย์ในส่วนของภาคใต้มีจำนวน ห้า แห่งได้แก่สำนักงานกศน.จังหวัดภูเก็ตสำนักงานกศน.จังหวัดสงขลาสำนักงานกศน.จังหวัดระนองโรงเรียนสตรีภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตและโรงเรียนพิชัยรัตนาคารจังหวัดระนองโดยศูนย์อาเซียนศึกษาภาคใต้นี้ถือเป็นศูนย์ที่มีความพร้อมในการให้บริการด้านภาษาอาเซียนจำนวน สาม ภาษาได้แก่ภาษาจีนภาษาพม่าและภาษาอังกฤษจำนวน สามสิบ หลักสูตรใช้ระยะเวลาในการเรียนตั้งแต่ สามสิบถึงสามร้อย ชั่วโมงโดยเปิดโอกาสให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและประชาชนทั่วไปได้เลือกเรียนตามที่สนใจตามความเหมาะสมของเวลาและอาชีพของผู้เรียนนอกจากนี้ยังมีบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายและสื่อประกอบการเรียนรู้ต่างๆซึ่งผู้มาใช้บริการสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองตามอัธยาศัยค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับก็ได้จัดแถลงข่าวส่งเสริมเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสขึ้นนะครับเป็นการสร้างรายได้ครับรวมถึงงานแสดงศักยภาพนะครับด้านงานฝีมือในงานสร้างงานสานอาชีพเด็กพิเศษไทยครับ ดรชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพท.โดยสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษร่วมกับเทศบาลตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเตรียมจัดงานสร้างงานสานอาชีพเด็กพิเศษไทยพร้อมทั้งเปิดศูนย์ผลิตภัณฑ์เด็กพิเศษบึงลาดโพซึ่งเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสแห่งแรกของภาคกลางซึ่งได้คัดเลือกผลงานเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสจากทุกภูมิภาคมาจัดแสดงและจำหน่ายเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กเหล่านี้ได้มีพื้นที่แสดงศักยภาพและเกิดการมีงานทำภายหลังเสร็จสิ้นการจัดงานครั้งนี้ครับสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษมีแนวทางที่จะจัดตั้งศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เด็กพิเศษในทุกภูมิภาคโดยในปีหน้าก็กำหนดจัดตั้งศูนย์ผลิตภัณฑ์เด็กพิเศษแห่งที่สองที่ภาคใต้จังหวัดชุมพร สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับก็ได้จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือนักศึกษาไทยนะครับที่เดินทางกลับมาจากประเทศอียิปต์ นายอภิชาติจีรวุฒิเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาเปิดเผยถึงแผนการให้ความช่วยเหลือนักศึกษาไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศอียิปต์ว่าจากสถานการณ์ความรุนแรงทางการเมืองในประเทศอียิปต์ขณะนี้มีนักศึกษาไทยประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย คนแจ้งความประสงค์เดินทางกลับมาประเทศไทยเนื่องจากได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในกรุงไคโรดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือนักศึกษาไทยที่กำลังจะเดินทางกลับมาจากประเทศอียิปต์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาจึงจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่นักศึกษาไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศอียิปต์โดยศูนย์ให้ความช่วยเหลือนักศึกษาจะตั้งอยู่ชั้นที่หนึ่งอาคารสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาวันเสาร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ ครับและจะเริ่มให้บริการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้จัดทำแบบฟอร์มให้นักศึกษากรอกข้อมูลและความช่วยเหลือที่ต้องการเบื้องต้นของสกอ.ได้กำหนดแนวทางการช่วยเหลือทั้งด้านการเทียบโอนหน่วยกิตเทียบโอนรายวิชาจากสถาบันอุดมศึกษาในประเทศอียิปต์มายังสถาบันการศึกษาไทยและก็ได้เตรียมประสานงานกับสถาบันอุดมศึกษาเพื่อนำนักศึกษาเข้าศึกษาต่อในสาขาที่ต่อเนื่องหรือว่าเกี่ยวข้องที่นักศึกษาอยู่ในประเทศอียิปต์โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับมหาวิทยาลัย นราธิวาสราชนครินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาซึ่งเปิดสอนสาขาอิสลามศึกษาและกฎหมายอิสลามเนื่องจากนักศึกษาที่เรียนอยู่ในประเทศอียิปต์ส่วนใหญ่นั้นจะเรียนสาขาเหล่านี้ครับ
สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวชนะคะขอเชิญชวนท่านผู้ชมเข้าร่วมงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะซึ่งมีการจัดแสดงผลงานวิจัยกว่า หกร้อย เรื่องโดยมุ่งเน้นงานวิจัยเพื่อชุมชนและสร้างคลังข้อมูลงานวิจัยให้คนไทยเข้าถึงได้โดยง่าย สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติได้จัดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้นภายใต้แนวคิดวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติกล่าวว่างาน Thailand Research Expo สองพันสิบสาม ในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ แปด โดยวช.ได้ร่วมกับเครือข่ายภาคีระบบวิจัยทั่วประเทศนำเสนอผลงานวิจัยที่มีความโดดเด่นและมีศักยภาพในหลายมิติโดยภายในงานแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนของนิทรรศการและการประชุมสัมมนาในประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับการวิจัยทั้งนี้สำหรับโซนนิทรรศการผลงานวิจัยประกอบไปด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ด้านการทรงงานเกี่ยวกับงานวิจัยและการนำงานวิจัยไปพัฒนาประเทศโดยภาพรวมตลอดจนนิทรรศการผลงานวิจัยของหน่วยงานวิจัยทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสถาบันระดับอุดมศึกษาจากทั่วประเทศกว่า หกร้อย ผลงานซึ่งได้แก่กลุ่มงานวิจัยพื้นฐานงานวิจัยเชิงประยุกต์ด้านคุณภาพชีวิตและสังคมงานวิจัยเชิงประยุกต์ด้านธรรมาภิบาลและคอร์รัปชันงานวิจัยเชิงประยุกต์ด้านเศรษฐกิจและด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยผลงานวิจัยทั้งหมดที่นำมาจัดแสดงจะนำไปสู่การใช้ประโยชน์และการพัฒนาสังคมในด้านต่างๆและตลอดจนเป็นฐานข้อมูลให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามบริบททางสังคม สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าร่วมงานได้แต่วันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการข่าวและการศึกษาแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ค่ะหรือที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ETVThai ดอท ที วี หรือที่ YouTube นะคะ slash ETVNEWS THAI ค่ะ
ครับวันนี้คุณพาฝันปิ่นทองผมกิติพันธ์นาคมงคลพร้อมทีมข่าว ETV ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ